ในการจัดงานวันพัฒนาชุมชนนะครับหรือ CD Day สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางกรมพัฒนาชุมชนจัดขึ้นทุกปีนะเป็นการนำเสนอผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชนของกรมพัฒนาชุมชนนะตลอดช่วงปีที่ผ่านมานะครับซึ่งมีจำนวนมากนะครับรวมถึงจะได้มีการมอบรางวัลนะครับให้กับ ผู้นำนะครับองค์กรชุมชนนะครับเครือข่ายนะที่มีผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชน ที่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 สำคัญนะครับรวมถึงจะได้มีการจัดแสดงนะครับนิทรรศการนะครับผลการดำเนินงานนะครับด้านการพัฒนาชุมชนจำนวนมากนะครับมีกิจกรรมนะครับ เชิงวิชาการนะและบันเทิงนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการพัฒนาชุมชนนะครับมีการนำแสดงนะครับจัดแสดงสินค้า โอท็อปนะครับ กว่า สามร้อย ร้านค้าจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะครับการจัดงานดังกล่าวนะจะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กันยายนนะครับ ที่บริเวณชั้นสองนะครับอาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะซึ่งภายในงานนะครับท่านจะได้รับชมนะครับนิทรรศการที่สำคัญด้านการพัฒนาชุมชนจำนวนมากนะครับเช่นนะครับนิทรรศการด้านของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับกับการพัฒนาชุมชนนะครับนิทรรศการ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนะนิทรรศการด้านการพัฒนานะครับโคกหนองนาอารยเกษตรนะครับเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะได้ มีการจัดแสดงสินค้านะครับโอท็อปนะครับสามร้อยร้านค้านะครับทั้งทั้งอาหารเครื่องแต่งกายนะครับของกินของใช้นะครับที่ได้รับการคัดสรรแล้วว่ามีคุณภาพดีจากทั่วทั่วประเทศนะครับมาจัดแสดงครับรวมถึงบนเวทีก็จะมี การจัด กิจกรรมนะครับทั้งในเชิงวิชาการนะการโต้วาทีด้านการพัฒนาชุมชนนะครับการทำ Mind Mapping นะครับด้านการพัฒนาชุมชนนะครับการร้องประกวดร้องเพลงนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนาชุมชนนะครับกิจกรรมมากมายนะครับตลอดช่วงเวลาสามวันคือระหว่างวันที่สี่ถึงหกกันยายนครับรางวัลพระราชทานจะเป็นจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบสองรางวัลนะครับก็เป็นรางวัลที่สมเด็จพระเทพนะครับได้พระราชทานนะครับให้กับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมานะครับเพื่อที่จะนำมา มอบส่งต่อให้กับผู้นำนะครับเจ็ดสิบหกนะครับผู้นำที่มีผลงานด้านการพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็เจ็ดสิบหกตำบลเข้มแข็งนะครับ ที่ได้รับรางวัลครับก็ทั้งจำนวนทั้งสิ้นรางวัลพระราชทานหนึ่งร้อยห้าสิบสองรางวัลส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นรางวัลที่ทางกรมการชุมชนนะครับได้ พิจารณาว่ามีผลการดำเนินงานที่ที่ดีนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนนะครับอาทิเช่นนะครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับหรือด้านงานด้านสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนเป็นต้นนะครับก็จะรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยแปดร้อยรางวัลครับ ก็ทางทางกรมพัฒนาชุมชนนะครับในการจัดงานก็จะมีนอกจาก การสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะก็จะมีมีใช้โอกาสดังกล่าวฮะในการที่จะประกาศนะครับแนวทางนะในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในปีถัดไปนะครับซึ่งท่านสยามสิริมงคลนะท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็จะได้ แถลงนโยบายนะการขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาชุมชนนะครับในวันที่ห้ากันยายนนะครับก็เป็นโอกาสที่ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนนะจะได้ร่วมกันรับทราบแล้วก็ร่วมกันประสานพลังนะในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนเพื่อสุดท้ายก็คือเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมงานดังกล่าวนะท่านจะได้รับทั้งในส่วนของความรู้นะครับในเชิงวิชาการนะครับด้านบันเทิงนะครับรวมถึงได้เลือกซื้อสินค้านะครับที่น่าสนใจจำนวนมากนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานวันที่ สี่ถึงหก กันยายนนี้นะครับที่ชั้นสองนะครับอาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ